สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาตำส้มกันจ้า ดีใจค่ะ ยายได้ออกโรงพยาบาลแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ถามกันเข้ามาว่ายายเป็นจั่งใดแน่ ยายก็ผู้เฒ่าเนาะค่ะ เป็นโรคหัวใจ เว้ายาก ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดค่ะ ตำเข้าไปจ้า ตำเข้าไป มาเด้อจ้า กินส้มตำกันจ้า ระวังพริกฟงเข้าตา ต้องใช้สมาธิในการตำค่ะ พริกสิฟงเข้าตา ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสด เผ็ดแสบดากซะมั่งมื้อนี้หือ มื้อนี้บ่มีอันนั้นเลย บ่มีบักเขือเคีย ขี้คร้านไปซื้อ คร้านไปซื้อค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่มักปานใด ใส่บักนาวคือเก่าจ้า ตำซั่วค่ะมื้อนี้ ใส่กุ้งสุกค่ะมื้อนี้ มักหลายใส่หลายเด้อผงนัวน่ะ แล้วแต่ผู้ใดมัก บ่มักก็แล้วแต่เจ้า ไม่มีสูตรจ้ะ ไม่มีสูตรตายตัว น้ำปลาร้า มักใส่อันอิหยังอะ ปลาร้านางฟ้าเนี่ยค่ะ ขวดละ 60 บาท แซ่บดีเด้ หมดจ้ะ ขออนุญาตใช้ปลาร้าตำนัวนะจ๊ะ ผสมกับตำนัวจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้บ่มีบักเขือเคีย มื้อเช้าไปส่งลูกก็ลืมซื้อ ดีใจยายได้ออกโรงพยาบาล หยุดยาวสิ้นเดือนที่ไปหาลาวอยู่ มีตูนแล้ว ลาวเฒ่าแล้วเนาะ ยายก็เลี้ยงมาแต่น้อยพุ้นละค่ะ แซ่บเสย เอาตำเท่านี้นึงก็ได้ ไปลองตำเบิ่งเด้อจ้ะ ตัวป่วนมาแล้วเด้อ ว่าไงคะ ลูกลาวไหมคะ ไม่ลาวเหรอจ๊ะ ไม่ลูกลาว แม่ลูกลาวเหรอ ลอย ขนมจีนค่ะลูก แซ่บเสยจ้ะ ฝากติดตามช่องยูทูบกนกวรรณด้วยนะจ๊ะ ขนมจีน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามเพจน้ำพริกเผาด้วยนะจ๊ะ สวะเลยจ้ะ สวะ จวะ จวะไปเลยจ้ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยเด้อจ้ะเด้อ กุ้งสุกของเรา มื้อนี้บ่มีกุ้งสด ใส่กุ้งดิบ บ่ได้ตัดต่อคลิปดอกค่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ ว่าสิใส่หมูยอนำ ลืมเลยนี่ เอาละ ความกิ๊บเก๋ ความอร่อยอร่อย น่ากินบ่จ๊ะ กินกุ้งโชว์จากตัว แซ่บ ลองตำกินเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ แม่ลูกอ่อนอยากเฮ็ดคลิป กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะ บ๊ายบายจ้า